วันนี้นะคะในส่วนของงานพยาบาลเองค่ะก็มีกิจกรรมตรวจสุขภาพประจำปีนะคะเป็นสวัสดิการของนักศึกษาคุณครูบุคลากรนะคะภายในกิจกรรมของเราค่ะก็จะมีการตรวจคัดกรองสุขภาพเบื้องต้นนะคะเพราะว่าทางวิทยาลัยเล็งเห็นความสำคัญของอันนี้มากเพราะว่าเป็นการคัดกรองเบื้องต้นเราจะได้ทราบว่าลูกนักศึกษาของเราเนี่ยมีความผิดปกติเบื้องต้นอย่างไรบ้างนะคะก็ภายในกิจกรรมนะคะก็จะมีการวัดค่า BMI นะคะชั่งน้ำหนักส่วนสูงนะคะรวมถึงการวัดความดันนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเจาะเลือดนะคะดูความเข้มข้นของเลือดนะคะจะมีเรื่องของการตรวจวัดสายตานะคะสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงนะคะรวมถึงในเรื่องของการตรวจปัสสาวะนะคะหาสารเสพติดนะคะในส่วนของพื้นที่ด้านล่างของเรานะคะก็จะมีการเอ็กซเรย์ทรวงอกด้วยเช่นกันค่ะ ในช่วงของการฝนตกนี้นะคะก็อยากให้พวกเรานะคะดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะก็ถ้ากลับบ้านไปนะคะเจอฝนก็อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายนะคะแล้วก็ในเรื่องของโควิดเราเหมือนกันนะคะเราก็อย่าปล่อยปละละเลยก็คือให้เรานั้นหมั่นล้างมือบ่อยๆแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ